สวัสดีครับพี่น้อง นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้มาลองฝึก เป็นแนวทางของลำภูไทนะครับ พิณสองสายนะครับ ทางอุบลนะครับเนาะทาง พ่อเพิ่นนะครับ วันนี้ พี่น้อง ทีมงานเฮาได้ขอมาว่าเฮ็ดแนวทางของลำภูไทเนี่ยนะครับลำภูไทนะครับ มีหลายเผ่านะครับมีหลายแบบ บ่ว่าสิเป็นลำภูไทกาฬสินธุ์นะครับหรือลำภูไท ทางอุบลหรือภูไทลาวตุบตูภูไทสามเผ่านะครับทางสกลทางหยังก็ว่าไปนะครับมีหลากหลายที่สิถ่ายทอดออกมานะครับซึ่ง ในคลิปนี้ผมได้ แนะนำนะครับทางอุบลนะครับก็คือ พิณสองสาย นะครับ ลักษณะการเล่นพิณเนี่ยบ่ว่าสิเป็น2สายหรือ3สายนะครับเล่นในรูปแบบ เดียวกันนะครับผมเพียงแค่ว่าสาย มี2สาย กับ3สายแค่นั้นเองแต่ว่ารูปแบบของช่องของหยังก็คือเก่านะครับถ้าเราจำสำเนียงได้เราก็มาค้ำหาในช่องของพิณคือเก่าเพราะว่าเป็นช่องที่มาตรฐานอยู่แล้วนะพี่น้องเพียงแค่ ถ้า2สาย เราก็ต้อง เบิ่งในลักษณะของเทคนิคของ2สายนะครับแค่นั้นเองนะพี่น้อง บาดนี้ ถ้า2สายก็ให้คิดถึง ทางอุบลทันทีนะครับทางอุบลทันที เพราะว่าคันเฮาเล่น เล่นในสำเนียงทางอื่นเนี่ย คือเสียงก็สิบ่ค่อยครบปานใดนะครับเพราะว่า คือจั่งลักษณะคันสิเล่นลำเพลิน นะครับสายที่3ก็ หายไป นะครับสำเนียงก็ เหมือนกับว่าหายสายที่3หายไปนะครับแต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ม่วนเด้พี่น้องม่วนคือเก่านะครับถ้าเรา เล่นให้พลิ้วให้ เกิด เขาเรียกว่า ความกลมกลืนมันก็น่าฟังอยู่ดีนะ บัดนี้ ทาง สองสายทางอุบลเพิ่นสิเล่นลักษณะการเล่นก็แต่ละคนเล่นก็สิ บ่ได้เป๊ะคือกันซะทีเดียวนะครับก็สิมีเพี้ยนนิดเพี้ยนน้อยแต่ให้เราเอาโครงสร้างของสำเนียงคือที่ผมเล่นให้เบิ่งในเบื้องต้นนะครับก็คือ นะครับ ก็คือสิออกสำเนียงแบบนี้ นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นสำเนียงตรงนี้ ก็ให้พี่น้อง เปิดฟังบ่อยๆนะครับแล้วก็พยายามจำสำเนียงก่อนจำสำเนียงก่อนนะครับคือเฮาเรียนเสียงเขาเรียกเรียนเสียงนะพี่น้องเรียนเสียงนะครับเรียนเสียง ถ้าในเรื่องของตัวโน้ตพอเฮาได้เสียงแล้วเฮาสิรู้ว่าเฮาลงนี่คือโน้ตหยังเฮาสามารถเขียนออกมาได้เลยนะครับพี่น้อง บัดนี้ ผมสิแนะนำเทคนิคที่สินำมาใช้เล่นในรูปแบบของ ลำภูไทนะครับทางนี้นะครับ ก็เป็นพื้นฐานเดิมๆนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีพื้นฐานดีอยู่แล้วเนี่ยคือสามารถจำนำสำเนียงไปเล่นได้เลยครับพื้นฐานนั่นก็คือหยัง พื้นฐานทั่วไปก็คือตึ้นแต๋วนะครับ นะครับ กับการดีดควบสองสาย นะครับ นี่ เห็นไหมพี่น้องมันสิมีตึ้นแต๋วเลย นะครับ นะครับนี่คือลงแล้ว นะครับ นะพี่น้องเห็นบ่เสียงนี่ก็สิกลายเป็นเสียง แต๋วแต๋วนะครับ กดไปแล้วดีดตบลง นะเห็นว่าพี่น้องนะครับส่วนในเรื่องของสำเนียง นะครับส่วนสำเนียงในลักษณะ ของการเรียนแบบนี้กับพี่น้องไปจำเอาแล้วกันนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะพี่น้องเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง เพื่อพี่น้องที่อยากลองเล่นในสำเนียงนะครับในสำเนียงของทางอุบลลองเบิ่งนะครับเป็นแนวทางก็คือให้นำเทคนิค ที่ผมแนะนำนี่ตึ้นแต๋วพวกเนี้ยนำเข้ามาใส่หลายๆนะครับ ส่วนตัวโน้ตบัดนี้ส่วนตัวโน้ตหรือช่องนะครับบ่เอาตัวโน้ตก็ได้เอาช่องที่เล่นก็คือเป็นช่องทั่วไปก็คือ ช่องทั่วไปเลยพี่น้องช่องทั่วไปเลยครับช่องทั่วไปเลย เพียงแค่ว่าพี่น้องเอาสำเนียงมาค้ำหานั่นเองนะครับบ่ต้องงงว่ากันสองสายแล้วสิเล่นช่องดังช่องนี้บ่แม่นนะครับก็คือเล่นช่องเก่านั่นแหละพี่น้องช่องเก่านั่นแหละนะครับ ตอนนี้ตั้งเป็นทางใหญ่นะครับทางใหญ่ นะครับสองสายถ้าสายสามก็สิอยู่นี่เห็นบ่เอาตั้งนะครับอันนี้ทางใหญ่ เฮาสามารถเล่นได้ลำเพลินหรือได้ลำแพนลำหยังได้ทั่วไปเลย ครับก็ได้คือเก่าเนาะพี่น้องตรงนี้ฝากพี่น้องไปนำเนาะบางคือท่านที่เข้าใจแล้วนะครับแล้วก็ เล่นพอได้แล้วมองออกแล้วก็โอเคครับสานต่อเนาะเป็นวิทยาทานแต่ว่าสำหรับท่านที่ยังงงอยู่บางท่านอาจสิคิดว่ามันแตกต่างกันจังใดแบบใดก็คือ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ลองไปทบทวนต่อยอดเจ้าของเบิ่งนะครับเนาะการตั้งสายตั้งหยังจริงๆแล้วมันก็คือ3สายนี่แหละ การตั้งแต่เพียงแค่ว่าเอาสายออกแค่นั้นเองตั้งที่นั่นแหละนะครับโอเคครับผมไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับให้พี่น้องสำเร็จครับผมสวัสดีครับ